บ้านเพ็ชร ฐกฤตชีวิตนอกจอเป็นเกษตรกรเต็มตัว เพ็ชร ฐกฤตทำสวนสร้างฟาร์มกับมายด์ ฑาริกา โชว์ผลผลิตเยอะมาก ซึ่งกล่าวว่าช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำเอาทุกคนได้รับผลกระทบกันไปตามๆกัน รวมถึงคนในวงการบันเทิง อย่างนักแสดงหนุ่มเพ็ชร ฐกฤตที่หันไปรับบทชาวสวนจริงๆ ลงมือลงแรงสร้างฟาร์มด้วยตัวเองขึ้นมา หลังจากดูผลงานมาแล้วที่บ้านสวนของแฟนสาว มายด์ ฑาริกาจังหวัดชลบุรี จนติดใจ ซึ่งฟาร์มของหนุ่มเพชรอยู่ที่จังหวัดชัยนาท แล้ววันนี้ฟาร์มก็ออกผลผลิตเยอะมาก ตามที่หนุ่มเพชรบอกว่าอย่าถามปลูกอะไรไปบ้าง เพราะเยอะมากๆ ทั้งผลไม้และดอกไม้ สำหรับฟาร์มแห่งนี้ เพชรได้ร่วมกันสร้างกับแฟนสาวนั้น เรียกว่าฟาร์มรักก็คงไม่ผิด เพราะว่าทั้งคู่ช่วยกันสร้างและดูแลไปด้วยกัน ตั้งแต่ยังเป็นที่ดินเปล่าๆ ลงทุนและลงแรงไปเยอะมาก ตามที่หนุ่มเพชรได้โพสต์ภาพล่าสุดให้ชมพร้อมกับแคปชั่นว่าทำสวนก็จะมอมๆกันหน่อย เป็นสวนผสมเล็กๆ ปลูกสารพัดซึ่งน้องไม้เรามาบุกเบิกทำกันตั้งแต่พื้นดินโล่งๆเลยครับ อุปสรรคเยอะมาก ช่วงที่ผ่านมาหลักๆเป็นเหมือนบ้านอีกหลัง ส่วนมากพอว่างจากไม่ได้ทำงานในช่วงโควิด จะใช้เวลาอยู่ที่นี่ ปลูกที่กิน กินที่ปลูก จากคนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ วันนี้ผมเริ่มแล้วครับ